ผ้าส่องลิซ่าหอบของฝากจากเวสเทิร์นนี่มันตัวอะไรเนี่ยโผล่ออกทีวีออสเตรเลียค่ะปลุกกระแสการทัวร์ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะคลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าได้บินด้วยเครื่องบินเล็กนะคะไปหาเจ้าควักกาค่ะซึ่งก็ได้ลงรูปสบายๆนะคะกับการปรากฏตัวบินเจ็ตไปหาเจ้าควักกานี้ก็สร้างเรื่องไปทั่วโลกรวมถึงออสเตรเลียค่ะก็ทำให้บัญชีทางการการท่องเที่ยวของออสเตรเลียนะคะได้มากดไลค์รวมถึงผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องนะคะทางบัญชี account ด้านการท่องเที่ยวก็ลุกฮือนะคะเรียกได้ว่าทั่วทั้งออสเตรเลียตะวันตกค่ะทั้งบัญชี account เกาะเลสเนตนี้นะคะทั้งเป็นผู้จัดการเนื้อหาผู้อาวุโสแห่งการท่องเที่ยวออสเตรเลียตะวันตกก็ยังได้ลง story ลงข่าวเป็นคอลัมน์ลงบนเว็บไซต์นะคะเกี่ยวกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นี้ได้ไปเยี่ยมชมที่บนเกาะเลสเนตนี้ค่ะซึ่งรวมไปถึงทางสื่อต่างๆของออสเตรเลียนี้นะคะยังได้ลงข่าวน้องลิซ่ากันรัวๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าได้ไปเยี่ยมชมเจ้าควักกานั่นเองละค่ะทางสื่อออสเตรเลียนี้ก็ลงข่าวหนักมากเลยนะคะทั้งรายงานข่าวเกี่ยวกับสมาชิก BLACKPINK ที่ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่เมลเบิร์นค่ะต่อด้วยซิดนีย์และข่าวน้องลิซ่าได้ไปเยี่ยมชมเจ้าจิงโจ้แคระเจ้าของกานั่นเองล่ะค่ะเรียกได้ว่าเว็บไซต์สื่อนิตยสารคือลงเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันหนักมากเลยล่ะค่ะทั้งนี้เราเมื่อขึ้นแสดงวันนี้นะคะในซิดนีย์แฟนๆต่างก็หอบเจ้าตุ๊กตานี้นะคะมาให้น้องลิซ่ากันเพียบเลยค่ะส่วนใหญ่น่าจะเป็นตุ๊กตาเจ้าขวักกานี้นะคะและอีกหนึ่งตัวนี้ทำน้องลิซ่างงอีหยังวะหนักมากเลยล่ะค่ะนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำเอาเจ้าตัวนี้ทำนะฮะงงหนักมากนะคะว่าตัวอะไรแถมน้องโรเซ่นี้ก็ทำท่าทางให้ดูนะคะว่าอาจจะเป็นเจ้าชูก้าไรเดอร์อะไรไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะกับความที่แฟนคลับหอบเจ้าตุ๊กตาขวากามาให้น้องลิซ่าหลังจากน้องลิซ่าก็ทำสร้างเรื่องทั่วออสเตรเลียนี้ปลุกกระแสการทัวร์กันหนักมากเช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ